ครับ สวัสดีครับ พ้อกันกับช่องเอ๋พาเพลิน channel มื้อนี้เอ๋พามาเบิ่งมันครับ มันเอ๋มาขุดมัน มันน้ำท่วม มันเหลือง มันสิเน่านะครับ มัน4 เดือน ตัวนี้อยู่คนละหม่องกับตัวรีวิวไปคลิปก่อนนะครับ อยู่คนละหม่องกัน เดี๋ยวเอ๋สิพามาเบิ่งว่ามันมีหัวหลายบ่นะครับ ก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเอ๋พาเพลิน channel นี่เด้อครับ ไปกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอ๋พาไปเบิ่ง ไปกันเลยครับ ครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มัน4 เดือน มันเกือบเน่าตัวนี้ น้ำมันท่วม มันก็เลยต้องเอาออก น้ำมันขัง เบิ่งติล่ะพี่น้อง หัวใหญ่บ่ ปูน มีแต่หัวใหญ่ๆ มัน4 เดือน ว่าสิเอาไว้ถ้าเอาออกช่วงเกี่ยวข้าวแล้วหลังปีใหม่ก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย มันกระเด็น น้ำมันขังก่อน หัวยาวดีขนาดได้พี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆ มันแค่4 เดือนเองได้พี่น้อง พู้น อุ้ย คักแฮง เบิ่งน้ำติล่ะพี่น้อง พู้น น้ำเละตุ้มเป๊ะเลย อุ้ย น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย พู้น จ่งไว้ข้างบน เดี๋ยวสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่ดอก ข้างบนนี่ หลังปีใหม่พุ้นล่ะพี่น้อง คันน้ำบ่ท่วมอีก สิเอาออกอีกหลังปีใหม่พุ้นล่ะ นี่มันก็เลยเอาออกก่อน บ่ทันได้ลงปุ๋ย 0060 อยู่พี่น้องเอ้ย น้ำมาท่วมก่อนจ่อย โอ้ย เสียดายจนว่า แต่หัวใหญ่ๆ พู้น เบิ่งติล่ะพี่น้อง พู้น งึงๆ ลางๆ อยู่พี้ กู้มัน4 เดือนพี่น้องเอ้ย หัวใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง พอได้ใช้อยู่ ครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเอ๋พาเพลิน channel นี่เด้อครับ มื้อนี้เอ๋มารีวิวมัน เอ๋มาขุดมัน 4 เดือน ว่ามันหัวใหญ่บ่ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ สวัสดีครับ